เอาลงมาแล้วครับ ครับผม อันใดจังสิเบิด อุ้ย มีดอกเดียวครับ ดอกนี้ดอกใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับผม สองยอดครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ ลุงป้าน้าอาทุกคนทุกท่านครับผม บ่ว่าอยู่ในประเทศแล้วก็ต่างประเทศครับ ครับ มื้อนี้ก็มาพบกันในวันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2569 ครับ ครับ มื้อนี้พ่อบอมเต๊ะก็พาเดินทางขึ้นภูขึ้นเขาคือเก่าครับผม มาตามหาผักคอนแคนครับผม คือเก่ามื้อนี้ครับ มา กะหมายบ้านหนองแปน ตำบลห้วยข่า อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีครับ ครับ ไปลุ้นไปชมครับผมว่าสิโชคสิหมานบ่ครับ มาหาผักมื้อนี้ครับผม ลุ้นนำกันครับ มาฮอดก็มาเห็นป่าเพิ่นล่ะครับผม เข้ามาเบิ่ง ก็มีแต่ต้น หลายแต่ต้นพี่น้อง หลายแต่ยอด เพิ่นบ่ทันป่งครับ อุ้ย พุ้นพี่น้อง ยอดหนึ่งครับ ยอดใหญ่อยู่สูงๆ พุ้นครับผม ครับผม เห็นบ่ครับ ผักคอนแคนครับ ใช่ล่ะ นี่ครับผม ยอดมันครับ จั่งใด๋สิเอาได้ล่ะครับผม สูงแฮง เอาลงมาแล้วครับผม อุ้ย ลาบมดแดงมื้อหนึ่งก็มาตำฮังมดแดงพี่น้อง จองยอดเพิ่นลงมาครับ อุ้ย ยอดใหญ่เลยครับผม ครับ แต่ว่าบักหลายหนึ่งครับผม แต่ว่ามียอดเดียวครับ โอ้ ยอดนั้นก็บานแล้วพี่น้อง ครับผม ยอดบาน ดอกบานเพิ่นครับ ลักษณะดอกบานเพิ่นเด้อพี่น้อง เห็นบ่ครับนั่น เพิ่นบานมันก็สิเป็นแนวนี้แหละครับผมนี่ เป็นช่อดอกบานๆ ออกจังซี่แหละครับ เก็บไปบ่ได้ครับ เก็บไปเพิ่นก็หล่นเบิดครับผม ดอกน้อยๆ เพิ่นครับ โอ้ย พ้อดอกบานอีกแล้วครับ ดอกบานมันครับผม เบิ่ง พอเอาได้บ่ <laughs> อุ้ย ครับ ดอกบานเพิ่นครับผม แต่ก็กินได้คือเก่าครับผม ถ้าฮอดเฮือนครับ ถ้าเพิ่นบ่หล่นถิ่มเบิดครับ เอาก็เอาใส่ถุง จั่งบ่หล่นครับ ยอดนี้ยังน้อยๆอยู่พี่น้อง นี่ ต้นเดียวกันครับผม อีกยอดหนึ่งครับ สองยอดงามๆเลยครับ ครับผม นี่อีกดอกหนึ่งครับ สวยๆเลยครับ อีกดอกหนึ่งครับ นี่พี่น้อง แม่บอมเต๊ะก็บ่ได้มาครับ วันนี้ก็คาหลานคือเก่าครับผม มื้อใดมื้อนั้นแม่บอมเต๊ะมานำ ไปหาฮ่องอยู่พุ้นบ่มีพี่น้อง โอ้ย สองดอกครับ โทษครับผม ขออนุญาตนะครับผม ตั้งกล้องก็บ่ได้ครับ เพราะว่ามันอยู่ข้างฮ่องพี่น้อง ฮ่องเพิ่นสั้นครับผม โอ้ ครับ สามสวยๆเลยครับ ดอกเพิ่นครับ ดอกมันบานครับผม หวานคือเก่าครับ แต่เพิ่นบ่ทันหล่นพี่น้อง แต่ว่าออกใหม่ก็จนบานพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นเกิดใหม่ออกใหม่ครับ ออกใหม่ก็มีครับ บานแล้วก็มีครับ อีกดอกหนึ่งครับ ดอกเพิ่นก็บ่ทันบานพี่น้อง กำลังพอดีงามครับ ครับผม เอาลงมาแล้วครับ สองยอดครับ สั่น สั่นไว้พี่น้อง เอาเนี่ยครับ สองยอดครับผม อุ้ย ฝุ่นแฮงสั่นคัก นี่แหละพี่น้องสิขึ้นเอาได้เนี่ย ฝั่งห้วยครับผม สั่นๆ ครับ เอา บ่ได้ถ่ายพ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งแล้วครับ ฝุ่นครับ ยอดมันครับ อีกยอดหนึ่งครับ โอ้ ต้นผักก็หลายหลายอยู่พี่น้อง แต่ว่าบางหม่องคือจั่งฮอยเพิ่นมาเก็บก่อนพี่น้อง ฮอยพี่น้องเพิ่นมาก่อนครับ หายอดครับ บ่เห็นครับผม เห็นอยู่แต่ยอดครับ ดอกบ่เห็น <laughs> อู้ ดอกนั่นก็อยู่สูงครับ พี่น้องเพิ่นเอาบ่ได้ พ่อเต้ก็เอาบ่ได้ดอกครับผม ปีนฝั่งห้วยลอยแล้วครับ อุ้ย หลุดมือ <laughs> โอ้ จองมาเพิ่นหลุดครับ ยอดหนึ่งครับผม เอ้ย มาแล้ว มาแล้ว นี่ครับ โอ้ ยอดนั้นแฮงใหญ่พี่น้อง แต่ว่าเพิ่นคือจะสูงแท้ เอาได้บ่วะ อึ๊บ อุ้ย จองมาเลยครับ นี่จุดกลางผม ดอกใหญ่ดอกน้อยก็มีครับผม ดอกใหญ่อยู่ครับ อ่อนโตน ดอกกำลังงามครับ นี่ครับผม จองเก็บมาบางหันพี่น้อง ได้เกือบ 10 ยอดอยู่ครับ โอ้ ต้นเพิ่นก็งามหลายครับ เป็นกอเป็นกออยู่ครับ แต่ว่ายอดกำลังป่งพี่น้อง ยอดใหญ่เลยครับ ป่งมานี่ อุ้ย ยอดนี่กำลังป่งครับ เก็บคนเดียวพี่น้อง <laughs> พ่อใหญ่แม่ใหญ่เห็นนำหรือบ่ดอกครับผม นี่ครับผม ยอดมันครับ เก็บไว้ก็บ่ได้ครับ ตั้งกล้องก็บ่ได้ครับผม เพราะว่าเพิ่นอยู่ในฝั่งห้วยครับ เอา ยอดหนึ่งครับ ยอดสูงบ่ได้เก็บให้เบิ่งเด้อพ่อใหญ่แม่ใหญ่ครับ เพิ่นอยู่สูงครับ หาเก็บยอดต่ำๆก่อนพี่น้อง ผักขอนแคนครับ นี่ครับผม เก็บบางหันครับ มีแต่ยอดงามๆพี่น้อง ตอนนี้เพิ่นจะเป็นกลางแล้วครับ ดอกนี่เป็นกลางแล้วพี่น้อง เป็นก้อนหมู่ เป็นก้อนหมู่ก็เลยเป็นกลางครับ อุ้ย คือหยาบแท้ <laughs> อุ้ย ดึงจนเจ็บมือพี่น้อง มันหยาบหลาย เพิ่นเป็นกลางแก่แล้วครับ ยอดหนึ่งครับ ยอดหนึ่งครับ มื้อนั้นเก็บไป เป็นนึ่งใส่ปลาสุดยอดเลยครับผม นี่เก็บมาหันพี่น้อง สวยๆเลยครับ เคิ่งกะต่าเลยครับผม ยอดอ่อนยอดแก่แล้วครับ โอ้ย <laughs> ไปบ่ได้แล้วครับ จึ๊บ เฮ้ย พี่น้อง ตาเดียวได้ นี่ครับผม ปีนฝั่งห้วยครับ ต้นมันก็จะอยู่นำฝั่งห้วยครับผม ยอดน้อยๆ ครับ โอ้ พี่น้องเห็นนำบ่น้อครับ กล้องกะตั้งบ่ได้แล้วครับ มีทุกง่าครับผม บอมเต๊ะกะสิเก็บให้พี่น้องเบิ่งนะครับ นี่ ยอดเพิ่นครับ ดอกเพิ่นครับผม บ่แม่นยอดเพิ่นครับ ดอกผักคอนแคนครับผม นี่ครับ หลุดมือครับ เพราะนั่นครับผม หน่อยหลาย ดอกนี้ดอกใหญ่ๆ เลยครับ นี่ครับผม แดดก็ฮ้อน ฮ้อนหลายครับ ขนาดลงห้วยก็ยังฮ้อนอยู่พี่น้อง ครับผม มีสุยอดอยู่ครับผม พุ้น สองยอดครับ ใหญ่ๆ เลยครับ ผม ครับ นี่ครับ ดอกนี้อยากแก่แล้วครับ เป็นกลางแล้วครับ โอ้ เก็บไปกันล้นเบิดครับ ครับผม ยอดหนึ่งครับ เอา <laughs> อู้ย ยอดยาวๆ เลยครับ กันซ้ำนี่พอดีงามพี่น้อง เพิ่นสิอ่อนเบิดลำเลยครับ เวลาไปนึ่งไปต้มแจ่วครับ โอ้ย พี่น้อง ย่างลงมานี่ครับ อุ้ย ถลายลงเลยครับผม ตึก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  โอ้ย สุดยอดเลยครับ <laughs> มื่นใบตองแห้งพี่น้อง โอ้ย นี่ยอดเดียวนี่ อุตส่าห์ลงมาอย่างคักพี่น้อง มียอดเดียวนี่แหละครับ โอ้ย ให้พี่น้องเบิ่งโดนๆ ครับผม <laughs> โอ้ นี่ครับผม เห็นยอดนี่ก็ลงทุนไหลลงมานี่เลยครับ ในคลองนี่ครับ ยามนี้ใบตองแห้งมันก็หลายครับผม มื่นดีขนาดครับ ครับผม เก็บบางหันนี่ครับ ขึ้นไปบ่กุ้มค่าปานใดพี่น้อง มื่นหิน <laughs> โอ้ มีแต่ยอดงามเลยครับผม แต่ลวกแซ่บครับผม ใส่กะตะกร้าแล้วครับผม เอา ครึ่งตะกร้าแล้วครับ แนมขึ้นไปก็เห็นอีกยอดหนึ่งแล้วพี่น้อง อู้ย อยู่สูง ยอดใหญ่ขนาดพี่น้อง โอ้ย พุ่น พุ่นครับผม คอนแคนครับ อุ้ย ยอดครับ พี่น้อง หักโป๊ะเลยครับ มีไหม อุ้ย กำลังตรง นี่ครับ ยอดนี้พี่น้อง เอ้ย สามยอดครับ คุณครับผม เอา เก็บต่ำๆ มานี่ นี่ยอดต่ำๆ นะครับ เก็บลงมาครับผม สามสี่ยอดลงหันครับ เอ้ย ยอดมันครับ เอาใบมันออกครับ คันบ่ออกเพิ่นสิได้หลายไวพี่น้อง <laughs> ต้องเอาใบเพิ่นออกครับ ให้เหลือแต่ยอดงามๆ จังซี่ครับ ใส่กะต่าบัดนี้ครับผม อุ้ย ยอดอัวๆ เลยครับ ไปอีกครับผม เลาะป่าคนเดียวกะจะเงียบๆ แน่ละครับผม ใครแน่แต่ว่าใบตองดังแฮงเท่านั้นครับผม <laughs> บ่เงียบนำใบตองแห้งครับ ย่างเสียงดังดีหลายครับผม สงสัยมีแต่ต้นละล่ะครับ ครับ ยอดครับ ยอดผักคอนแคน พ่อใหญ่ แม่ใหญ่พาตั้งชื่อเพิ่นแนวนี้แหละครับผม อึ๊บ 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 อ้อย มาถึงแล้ว ใส่ละบาดนี้ดอกเพิ่น นี่ครับ โอ้ กลายมาหลายดอกหนึ่งครับ นี่อีกดอกหนึ่งครับ โอ้ ดอกนี้แฮงสวยพี่น้อง ครับผม งามหลายครับ ครับผม อันใดจังสิเบิด อุ้ย มีดอกเดียวครับ บ่มีครับ อีกยอดหนึ่งครับ ดอกน้อยๆ อู้ย หม่องละดอก โอ้ย นี่ครับ โอ้ อีกดอกหนึ่งบัด คนละหม่องละบ่อนเลยครับ น้ำก็ยังจังซี่แหละครับผม นำห้วยนำฮ่อง มีแต่ใบไม้ครับ อีกยอดหนึ่งครับ แนมหายากแน่พี่น้อง ว่าเพิ่นดอกบ่ทันใหญ่ครับ ถ้าเพิ่นเป็นกลางนะ อุ้ย แนมหาง่ายครับ นี่เพิ่นยังอยู่ในช่อเพิ่นอยู่ครับผม ตามที่พ้อดอกหนึ่งครับผม ดอกนั้นเพิ่นอยากแก่แน่ละครับ ก็บ่แก่ครับผม บอมเต๊ะมักรุ่นนี้แหละครับ เป็นกลางครับผม <laughs> แต่ว่าเพิ่นบ่ทันบานครับ นี่ครับผม อึ๊บ ครับ มีหลายรุ่นครับผม รุ่นดอกแล้วก็มีครับ ดอกบานแล้วก็มีครับผม ดอกนี้ยังอ่อนอยู่ครับ อุ้ย พี่น้อง ดอกนั้นที่เขาสิเอาได้วะครับผม มันก็แม่นครับผม มันหกหลายครับ ยอดนั้นแฮงใหญ่ครับ หมุนเอาไปก็ได้แล้วครับผม เก็บผักก็เมื่อยแล้วพี่น้อง บอมเต๊ะก็ลงมาห้องครับ ลงมาครับ บอมเต๊ะเอาตุ่มมาห้าหลังครับ มายามตุ่มนำกันครับผม ตุ่มห้าหลังครับ ว่าสิมีปลาจักตัวบ่ครับผม พอแล้วแลงมาน้อครับ น้ำก็เบิดแล้วล่ะครับผม ใส่ตุ่มที่นี่ครับ มาเบิ่งตุ่มหลังแรกแหกหมานครับ ตุ่มห้าหลังได้ปิ้งบ่น้อพี่น้อง <laughs> มาลองใส่เบิ่งละครับ เป็นจังได ใส่แล้วครับ โอ้ย หลังแรกแหกบ่หมานเลยครับ ปลาซิวเข้าตัวหนึ่งครับผม <laughs> มีผลดอกปิ้งดอกครับ คือมื้อนี้ มาเบิ่งหลังที่สองนำกันครับ โอ้ย ว่ามันปลาบ่อนบ่แม่นครับผม จักแม่งอีหยังล่ะครับ แดกดอกแดกอยู่ครับ เนี่ยมาว่าแม่นปลาบ่อน มิดอีกแล้วล่ะครับผม โอ้ย <laughs> ปลาเก๋ากังตัวหนึ่งครับ ปลาซิวตัวหนึ่งครับ ปลาเลยพี่น้องเอ้ย หลังที่สามครับ มิดคือเก่าพี่น้อง บ่มีครับ โอ้ย ปลาบ่อนแซวอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าครับผม นี่เพิ่นบ่อนอยู่ในเหอะนี่พี่น้อง อุ้ย ปุบปับปุบปับอยู่ ปลาซิวก็ลอยแซวอยู่ครับ ปลาบ่เข้าครับ โอ้ ผักก็เก็บผักไปเรื่อยแล้วครับผม ครับผม เพิ่นบานแล้วครับ บานก็เอาแล้วครับ <laughs> นี่ ตอนนี้เพิ่นหล่นแน่แล้วครับผม บานจนหล่น <laughs> เอา ตัวเทิงยังบ่ทันหล่นเบิดอยู่ครับ นี่กลางใหญ่ๆ เลยครับ ครับผม ถึงจะเอาได้ นี่ครับ ตุ่มหลังสุดท้ายพี่น้อง บ่ได้เลยครับผม อุ้ย เพิ่นบ่เข้าครับ บ่มีคือเก่าครับผม เอ้ย พี่น้อง <laughs> ถืกกว่าหมู่พี่น้อง สาม สี่ ห้า โตครับ บ่ได้แล้วแรงเลยครับ สำหรับตุ่มครับ เอาครับ ตอนนี้ก็สิพาพี่พาน้องพาพ่อใหญ่แม่ใหญ่กลับบ้านแล้วครับผม ก็มาสรุปผลงานยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ นี่ครับผม ยอดได้ยอดหมานมื้อนี้ครับ ยอดผักคอนแคนแล้วครับผม ดอกผักคอนแคนครับ มีแต่ดอก ดอกอวบๆ ใหญ่ๆ เลยครับผม พุ้น อุ้ย มันก็ นี่ครับผม ออนซอนแต่ดอกนี้ครับ ก็มันหมานอยู่ครับ พอแล้วแรงอยู่ครับผม ส่วนตุ่มกะบ่ผ่านพี่น้อง บ่ได้เทให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่เบิ่งพอหลังครับ ได้เท่านี้ครับผม โอ้ย ปลาก็มีอยู่ครับ แต่ว่าเพิ่นบ่เข้าครับ เอามาลองเบิ่งห้าหลังแล้วครับ ครับ หาอยากหากินกะมันหมานอยู่ครับผม หาผักก็ได้ครับผม ปลาหังบ่หมานครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอขอบคุณขอบคุณเพื่อนพี่น้อง พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสู่สุคนคือเก่าละครับผม บ่อยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศครับ ขอบคุณหลายๆ ครับ ขอบคุณหลายๆ ที่เข้ามารับชมช่องบอมเต๊ะบ้านทุ่งครับ ครับ ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ ทุกการติดตาม ทุกกำลังแรงใจครับผม ครับ ขอฝากไว้อีกคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจพร้อมเตในเด้อครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงส่ำนี้แหละครับ ลุ้นคลิปหน้าครับผม คลิปนี้ก็มันๆ จังสิอยู่ครับผม สวัสดีครับ พ้อคลิปหน้าครับผม